ที่แฟนเก่าของคุณยังไม่กลับมา เพราะเขามองว่าคุณเป็นโลโก้ของความทุกข์ คนเราเนี่ยครับเวลาจะมองอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้เขาจะมองอยู่ด้วยกันสองแบบครับหนึ่งครับคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจ็บปวด สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่มีความสุขครับไอตอนที่เขาวิ่ง เข้าหาคุณเนี่ยช่วงนั้นที่เขาโทรจีบนะครับนะแชทไปหาคุณบ่อยๆชวนคุณไปเที่ยวนะจับไม้จับมือนู่นนี่นั่นต่างๆคุณบอกเฮ้ยเนี่ยบ้าอย่ามาจับฉันนะเขาพยายามจับใหญ่เลยครับถามว่าทำไมถึงจับเพราะช่วงนั้นมันจับอะไรไม่ได้มันก็จับมือเอาไว้ก่อนนะครับแล้วคุณบอกเฮ้ยอย่ามาจับฉันมันก็พยายามจับครับเพราะตอนนั้นเขามองว่าคุณเป็นความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับนะ ในขณะที่เขาขับรถครับนะน้องนิงน้องแกรน้องนิงน้องแกรคุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดความอบอุ่นสมัยก่อนไม่จับมือฉันเพราะงั้นฉันต้องจับมือมันนะครับในขณะที่คุณเอื้อมไปจับมันจับพวงมาลัยมันสะบัดครับเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอกนะครับคืออ้าวมันเปลี่ยนไปแล้วครับถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนครับเพราะเขามองว่าคุณคือ ความเจ็บปวด จากความสุข สมองของเขารู้สึกว่าคุณกลายเป็นความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณขอโทษแล้ว ขออภัยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทำไมถึงมันไม่กลับมาดีดังเดิม เพราะเมื่อสมองลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆอันเกิดจากอะไรครับบ่นกลด่าโทษประชดประชันเสียดสีเหยียดหยามเหยียดหยันอะไรก็ตามแต่ พอเขามองว่าคุณเป็นความเจ็บปวดเนี่ยไม่ว่าคุณใช้เทคนิคอะไรก็ตามแต่มันเลยไม่ได้ผลไงครับ รวมถึง no contact มนุษย์เนี่ยใช้สมอง reptilian brain ในการดำเนินชีวิตสมองคิดเร็วครับ จะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่มาจากมาจากสมองส่วนนี้ครับ สมองส่วนนี้คิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับนะมันเป็นสมอง fast thinking ครับสมองส่วนนี้ถ้ามันจดจำภาพลักษณ์ของคุณใช่ไหม ว่าแย่ เมื่อวานนะอดีตเนี่ย มันจำว่าแย่แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ สมองมันจะมาจดจำอันนี้ครับและมันจะค่อยๆตัดอันนี้ทิ้งครับ คือหมายความว่าถ้าคุณปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่สมองจะจดจำภาพลักษณ์ใหม่ของคุณครับและความรู้สึกแย่ๆที่เคยมีตรงนี้ก็จะค่อยๆจางครับ เพราะไอ้ตรงนี้คุณเป็นโลโก้ที่แย่ใช่ไหมแก้ได้ด้วยภาพลักษณ์ใหม่ของคุณครับการเปลี่ยนแบรนด์เนี่ยมันทำได้ทำได้หลายอย่างแต่อย่างหนึ่งที่ได้ผล คือการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ครับ คุณอย่าคิดนะครับว่าเอ๊ะแฟนเก่าบล็อกไปแล้วเนี่ยเขาไม่มาส่องคุณ มันก็เหมือนกันแหละครับที่หลายๆเคสก็สร้างบัญชีใหม่เพื่อที่จะ ไป ดูเขาครับ ในขณะเดียวกันเขาก็มักที่จะแอบดูคุณครับมีหลายเคสนะครับใช้เทคนิคนี้ เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ อยู่ๆแฟนเก่าก็ปลดบล็อกครับ แต่ว่ามันมีหลักการสิบข้อนะนะครับมันมีสิบข้อ บางคนเปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็ทักมา มีคนใหม่แล้วเหรอ บางคนเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ แฟนเก่าก็เข้ามาดู story บางคนเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ก็เห็นว่าแฟนเก่าทักมาพอกดเข้าไปมันก็ยกเลิกข้อความแล้ว เพราะมันเกิดความหวั่นไหวครับ มันมีสิบข้อครับ มันเป็นองค์ประกอบ ของภาพโปรไฟล์ แล้วสิ่งนี้พอ พอคุณทำตามสิบข้อนี้นะครับ มันทำให้เขาอยากมาส่องคุณมากขึ้นครับมีใครอยากได้ไหม นะครับ สิบข้อที่สร้างภาพโปรไฟล์ที่ทำให้แฟนเก่าเนี่ย รู้สึกเสียดายคุณครับและอยากมาดูบ่อยๆครับถ้าคุณทำตาม สิบองค์ประกอบนี้ครับใครต้องการองค์ประกอบสิบข้อนี้เขาไม่บอกฟรีหรอกนะครับจริงๆแล้ว ใครต้องการองค์ประกอบสิบข้อนี้ คนที่รับสิทธิ์เนี่ย ทุกคนเนี่ยพิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลขแปดสองตัวนะครับ บอทจะส่งทั้งสิบองค์ประกอบนี้ในการสร้างภาพโปรไฟล์ให้กับคุณ โดยที่คุณสามารถเอาไปเช็คเลยว่าเอ๊ะโปรไฟล์ของฉันเนี่ยมันครบสิบข้อแล้วหรือยังนะครับหรือว่าเอ๊ะมันขาดข้อไหนไปคุณสามารถปรับได้ตาม checklist เลยครับใครพิมพ์ทันก็ทันไม่ทันก็หมดนะครับคุณจะได้สิบ checklist เลย ในการทำให้แฟนเก่าเนี่ย ชอบมาส่องมาด้อมด้อมมองมองดูดูนะครับสร้างความน่าสนใจขอให้คุณเปลี่ยนโปรไฟล์ยังไงเปลี่ยนโปรไฟล์ให้ตายก็ไม่มาส่องถามว่าเพราะอะไรครับเพราะคุณมันไม่มีหลักเกณฑ์ในการวัดครับว่าเฮ้ยอันเนี้ยเก้าเต็มสิบ เจ็ดเต็มสิบ หกเต็มสิบ ขาดองค์ประกอบอะไรไปบ้างพอคุณไม่มีหลักเกณฑ์คุณก็ถ่ายมั่วคราวนี้ลงนะครับก็ท้อแล้วนะครับเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ไม่มาดูฉันสักทีเนี่ยทำไมหรือว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะหรือว่าเขาตัดใจไปแล้วจริงๆเว็บไซต์ของ world up cross dot com เขาอธิบายชัดเจนว่าความรัก คือการเสพติดอย่างหนึ่งหมายความว่า แฟนเก่าจะกลับมาสนใจเพราะคุณกระตุ้นให้เกิดการเสพติด นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณก็ต้องเข้าใจ กระบวนการในการทำให้คนเสพติด